Aloha สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile ก็เหมือนเดิมนะคะยังล็อกอินรหัสเอ่อ ไอ ดี หลักไม่ได้นะคะ อันนี้มีเอ่อที่คอมเมนต์มาว่าให้แอนเปลี่ยนด่านนะ คือความจริงอะแต่แอนไม่ค่อยเล่นอีเวนต์นะคะ เพราะว่าแอนตุยตลอด <laughs> ความจริงอะแอนชอบเล่นด่านเอ่อว่าไปไหนอะนี่ไงมิราม่ามากๆนะคะ แต่ว่าแอนกดแล้วไม่ไป ด่านนี้ก็กดแล้วก็ไม่ไป ด่านหิมะนะ หรือว่าด่านนี้แล้วก็อันนี้ด่านนิวิกนะคะ ก็คือแอนเล่น เล่นกับทุกด่านแหละ แต่ว่าที่เล่นบ่อยก็คือด่านอีรันเกลใช่ไหมคะ ด่านอื่นเนี่ยด่าน map map เขาเรียกว่าอะไรนะ map ใหญ่ๆอ่ะมันหาห้องไม่ได้สองนาทีสามนาทีสี่นาทีบางทีนะ แล้วก็ด่านลิวิกแอนเล่นแล้วก็ตุย <laughs> เพราะว่าเล่นตี้สุ่มนะคะ ค่อนข้างเล่นยาก เพราะว่าเพื่อนไม่เปิดไมค์นะคะ แล้วก็แอนไม่ได้คลิป เออ พอเราลงไปแล้วตุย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 อ่ะ มันไม่ได้คลิป อยากได้คลิปที่ดีแล้วก็มาตัดนะคะ แล้วก็การเล่นมันค่อนข้างมีเวลากำหนด เพราะว่าแอนต้องทำงานอยู่นะคะ แล้วก็เออแล้วก็ความคมชัดไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะอย่างอะคือ Full เอช ดี นะ สี่ เค สามสิบ เฟรม ตอนตัดเนี่ยคือหน้าจอชัดเป๊ะเลย แต่พอเราส่งออกมาจากโปรแกรมตัดอะมันกลายเป็นไม่ชัด เออ อันนี้ก็ไม่เข้าใจ คือทุกอย่างพยายามปรับหมดเลยนะคะนะเดี๋ยวแอนจะเล่น Livik แต่ว่าแอนไม่ได้เล่นอีเวนต์นะคะ แล้วปกติอะตี้แอนอะเขาจะเล่นอ่าอีรันเกลกัน อืม แต่ความจริงแอนชอบด่านทะเลทรายมาก มิรามาชอบมาก ด่านอื่นๆคือลงไปแล้วตุย เพื่อนเพื่อนตี้สุ่มอะเล่นค่อนข้างยากนะคะ ก็เลยไม่ได้คลิป เพราะกว่าจะได้คลิปอะมันใช้เวลานะ <laughs> มันใช้เวลากว่าจะได้คลิปที่ดีที่สุดนะคะ แล้วแอนก็ต้องบันทึกไปแล้วก็พูดไปอย่างเงี้ย อ่า แล้วคือพูดบางทีพูดจนแบบเสียงหายอะเพราะมันไม่ได้คลิป มันต้องอัดหน้าจอจนกว่าจะได้คลิป โอเค พูดมากี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> เออถ้างั้นเดี๋ยวแอนจะไปอีรันเกลแล้วกัน ใช่ไหมอีรันเกลใช่ไหมไม่ใช่อีรันเกลเอ่อลิวิก คุณพระคุณเจ้าอ๋อธรรมดานะ let's go หวังว่าจะได้คลิปที่ดี โอเค อันนี้แอนไม่ได้เติมอะไรนะคะ เพราะว่าที่ไม่ค่อยเติมเพราะว่า ไอ ดี มันชอบล็อกอินไม่ค่อยได้ ใส่ฟรีไปเลย <laughs> เราตามเบอร์หนึ่งนะคะ โอ้เพื่อลงตรงนี้ โอเค ไปเลยครับคุณน้านี่เบอร์หนึ่งนี่นะ ไปเลยครับ let's go จืดจืดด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 ืดขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมละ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 โอ้เราติดหางเครื่องเหรอเนี่ย โอ้เพื่อนเราเป็นกัปตัน โอ้โห ติดสามคนเลยไม่ต้องกลัวละ ไปด้วย ฮะ อ๋อ ห้าร้อยเหรอ ไม่รู้ โดดยังไงไม่รู้ ไปเลยครับคุณน้า โอ้ มีข้างหลังเป็นประกาศสองตี้ ไม่ขอดิ่งเลยแล้วกัน โอ้เขากางร่มกันละ
Someone has been here.
ไปครับคุณน้า โอ้โห เต็มเลยครับ ใส่เลยไหมล่ะ ตุยอ้ายมีเสียงวิ่ง ครับคุณนะนะครับคุณนะ ตุย อือหือคุณนะเกือบไปแล้ว เพื่อนเงียบมาก เขาลงอยู่ตี้หนึ่งเนี่ยใช่ไหม หรือเขาไปลงที่อื่น กระสุนเราไม่มีนะ ยู เอ็ม พี เพื่อนเอา ยู เอ็ม พี เปล่า
I got supplies.
ขอ เอ เค แล้วกันครับ ไปครับ ไปครับ เขาน่าจะไม่มีอะไร เฮ้ย ตรงนี้มีร้านค้านี่ใช่ไหม จำไม่ได้ครับท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยได้เล่นครับด่านนี้ ไม่ได้เล่นเลยเหรอครับ นี่กล่อง เออ เพื่อนเอาอันนี้ปะ
I got supplies.
เอ็ม โฟร์ ครับ วิกระตุกนะ กระตุกนะ มาละ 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 ไม่มีสโคปอะ อู้ กระสุนเยอะอยู่นะ กระสุนเยอะอยู่นะว่าไป ซื้อ อื้อหือ น่าจะได้แค่คูณ น่าจะได้แค่คูณสี่ โอเค ไม่เป็นไร แม็ก แม็ก แม็กดำ แม็กดำ มันเป็นที่ชุบเหรอ อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้ย ประตูดูด อุ๊ย ตรงไหนอะ เราควรไปตรงไหนก่อน คุณนะ เพื่อนไปด้วยกันปะ อ๋อ นี่นี่นี่
Watch out! I'm getting shot!
ว่าทำไมแอนปรับ ทำไมแอนหมุน หมุนไม่ได้อะ เจโร แอนเปิด แอนเป็นไรอะ
Watch out! Help!
เอ้ย เบอร์สองข้างหลังเหรอ โอเค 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 โอเค
Awesome. Thanks.
What? แอนเปิดสโคปไม่ได้ ฮัลโหล
Watch out!
เออเพื่อนชุบได้ไหมอะ ได้อยู่ ได้อยู่ แอนเปิดสโคปไม่ได้ เขารู้ด้วยนะระเบิด เออ ไปสิครับ โอเค เพื่อนชุบได้แล้วนะ ลูกซอง หึ เสียงใครอ่ะ อ๋อ เสียงเพื่อน อู้ ชึบ ชึบ
Supplies.
อุ๊ย หมวกสามคุณพระ ของแต่งของแต่ง ของแต่ง เพื่อนเก็บไปเลยครับ เก็บไปเลยครับ เราเราต้องไปฝั่งโน้นปะกระสุนมีสามร้อยครับคุณนะ ระเบิดมีลูกหนึ่ง ตังมีเก้าบาท
ระวังรอบๆด้วย
วิได้อะ เออขวดเหล้าเราต้องเข้าวงปะเออเออเราก็อยู่ในวงนี่ปะ <laughs> หมายถึงว่าเราต้องวิ่งวิ่งเข้าไปในวงนะ ไม่ไม่ออกข้างนอก เพื่อนจะอยู่ขอบเหรอ เพื่อนไปดูขอบก่อนเหรอ มันเข้าวงดีกว่าเพื่อน
Fall back to safe zone.
ไอเล่นด่านนี้ทีไรคือตุยวง ตลอด
Watch out!
ฮะ คือตุยวงตลอด
Marked a location.
โอเค โอเค เราจะไปช่วย วงหนึ่งนาทีได้อยู่มั้ง
Okay.
ไหนครับคุณนะ ไหนอะ ไม่มี เพื่อนโม้ปะเนี่ย
Fall back to safe zone.
เพื่อนโม้หรือเปล่า ไหนครับ คุณนะ คุณนะ คุณนะขี้จูแล้วคุณนะ เราต้องเข้าวง
Fall back to safe zone.
Back back to safe zone ไปดูตรงข้างล่างอู้
Marked a location.
มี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 คนหรือบอทอันนี้ไม่รู้ What ชนอะไรอะไปเหยียบอะไรอะ อู้ โอ้โห สองคนครับคุณนะ น็อกหนึ่ง ข้างล่างยังไม่น็อก น็อกสอง คนหรือเปล่าไม่รู้อะเออ อยากได้ระเบิดมากกว่า โอเค แอนเอา ร้อยนัดดีกว่ามา จบจบไป โอ้เพื่อระวัง เอ่อ ระเบิดครับ โอเค ไม่สโมกหกลูกเลยเหรอ มาอย่างเยอะแยะ ไปครับคุณนะ เข้าวงกันครับ
Fall back to safe zone.
อุ้ย น็อก เดี๋ยวก่อนนะปั๊มยาแป๊บ เพื่อเร็วเข้าวง จะมี จะมีคนดักขอบวงหรือเปล่า มีมอไซค์
Marked a vehicle. Fall back to safe zone.
น่าจะเป็นบอทละ ไปครับคุณนะ โอ้โห รถ เยี่ยม
Awesome.
คนไทยอ่ะทำไมชื่อเดิมชื่อเดียวกันหรือว่ายังไงเบอร์หนึ่งทันไหมนั่น
ระวังรอบๆด้วย
Marked a vehicle.
มันค่อนข้างไวนะแมปเนี้ยช่วยเพื่อนก่อนบนนี้มีปะเนี่ยโอ้โหมีกล่องด้วยทำไม mark ไม่ค่อยติด
Marked an enemy's death crate.
หน้าจอเป็นอะไรอ่ะอ๋อโอ้โหสองฝั่งเลยเพื่อน
Marked a location.
ฝั่งนู้นนะกลัวข้างๆมากมีสิบหกอือหือ
Watch out!
เขายังไม่ไปอ่ะ
Marked a location.
เข้าวงดีกว่าเข้าวงดีกว่า
Fall back to safe zone.
เบอร์สองเข้าวงดีกว่าไหมไม่นั่นไง
Help!
โอ้โหจะผ่านอยู่แล้วคุณนะอยู่นี่อยู่นี่
Marked a location.
เข้ามาเพื่อนอย่าเข้ามาเพื่อนอย่าเข้ามาโอเค <laughs> คุณนะระวังนะคุณนะโอเค
Help!
อ้าวนอกวงเหรออ่าอยู่นี่
Marked a location. Marked a location. I got supplies.
โอเคน็อก
Thank you. Help!
โอ้โหหลังเข้าช่วยหลังก่อนช่วยหลังก่อนอ่าสโมกมาให้เพื่อนก่อนโอ้โหฉันไม่รู้จะไปไหนเลยคุณนะฉันก็จะไม่รอด แล้ว
I'm really sorry. Okay. Awesome. Thanks.
โอ้โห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 ไปครับ
Watch out! Watch out!
ไปครับไปครับไปครับนี่เขายังอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอเขายังไม่ตุยนี่ใช่ไหมเนี่ย
Marked a location.
โอ้ยแอนมาร์กไม่ได้อ่ะเป็นไรอ่ะ ตุย ไปครับ ไปครับ สโมกแอนหมดแล้วนะ อ๋อ เนี่ย
Marked a location.
mark ไม่ได้ ไม่เข้าใจ
Awesome. Thanks.
ผม mark ไม่ได้ครับคุณนะ
Awesome.
อุ๊ยระเบิด
Marked a location.
What? เออ
Awesome.
ชนะเฉยครับคุณนะ โอเค ตั้งธง
We're the best.
ตึง เออ
We're the best.
เราก็กินไก่สิครับ แล้วก็นะมันสามารถเต้นฉลองไก่ อ่า อันนี้แล้วกัน let's go โอเค ก็ ก็ได้อยู่นะ <laughs> ปกติเราเล่นแล้วตุย เออวันนี้เป็นไรเนี่ย วันนี้เล่นได้ งงมากแม่ ปกติลงไปแล้วตุย ลงไปแล้วตุยนะ อันนี้เล่นได้ เออ ได้คลิปละ <laughs> เป็นที่พออกพอใจละ เออ เออ แถมอีกตาไหม กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ สิบเจ็ดนาทีแล้ว คุณน้า โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว อันนี้สิบเจ็ดนาทีนะ แต่เวลาตัดอะจะเหลือกี่นาทีก็ไม่รู้ <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แอนก็จะพยายามเปลี่ยนแมปไปเรื่อยๆ ความจริงอะเปลี่ยน ตอนเล่นอะเปลี่ยน แต่ว่ามันไม่ได้คลิปนะ ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนมากที่มาคอมเมนต์นะคะ ก็พร้อมที่จะปรับปรุง แล้วก็แก้ไขนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย อ้อ อ่า ความเร็ว ตอนแรกแอนทำคลิปไปแล้ว แต่คลิปแอนไม่รู้ว่าลบไปตอนไหน เอ่อ ตั้งค่าใช่ไหม ความเร็ว ความไวเหรอ นี่ค่ะ นี่คือเลนใช่ไหม อ่า เป็นอย่างนี้เลย เท่านี้เลย คูณทรงคูณสี่ อ่า อันนี้ก็ตั้งค่าแยกคงไม่ ไม่อะไร ความเร็วกล้องอิสระก็ประมาณนี้ แล้วก็ไจโร แอนเปิดไจโรตลอดนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็ไม่ต่างกันมั้ง ใช่ไหม ลองดูนะ แต่ความจริงแล้วมันแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันนะคะ อืม อืม ตอนนั้นแอนปรับเป็นคูณสี่หนึ่งร้อยเหรอ แล้วมัน แล้วมันรู้สึกว่ามัน มัน มันส่ายเกินไป ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Uh.